สวัสดีครับผม คนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับผม ครับหลังหลังจากไอ้คนเมืองหนาวเคยรีวิวมานะครับ MG เคยรีวิววันนั้นขึ้นเขาไปไปเที่ยวภูลอยฟ้า ก็ผ่านผ่านนะครับ เขาแค่นี้ผ่านหมดเลย ถ้าเขาธรรมดามีมันมีช่วงระยะเว้นจอดหรือวิ่ง ไอ้คล้าย ๆ ว่าเราใช้รถอะช่วงระยะที่เราวิ่งวิ่งแบบว่าไม่มีรถติดรถไรเออผ่านหมดนะครับ แต่คนเมืองหนาวไปลอง เคยพูดไปเม้นไปเรื่องหนึ่งเรื่องที่ว่าถ้าเป็นเขาค้อแต่คนเมืองหนาวก็ไม่ได้ลองนะครับ ว่าเขาค้อเกียร์ออโต้อย่าง MG เนี่ยกลัวมันจะไม่ผ่าน เรากลัวว่ามันจะมาหนักตรงเกียร์เราอ่าในความคิดผมนะ แต่คือยังไม่ทดสอบ แต่มีเพื่อนคนนึงไปถามมาแล้ว เขาพูดให้ฟังก็ MG ตัวเนี้ยก็ถือว่าไปได้อยู่เหมือนกัน แต่ก็ดันๆหน่อยดันลนหน่อยนะครับ ได้ไปได้ แต่ก็อย่างที่คนเมืองหนาวว่า บอกว่า MG เนี่ยมันมันจะเป็นคล้ายระบบระบบล็อกมันจะจะจะฝืนนิดนึง แต่เครื่องมันใหญ่นะครับ เครื่องใหญ่มาก แต่ถ้าพูดว่ารถเราไปติดติดแล้วติดกันนะบนเขาค้อนะเราจะลำบาก เพราะว่าในการเร่งเนี่ยมันจะอื้อๆหน่อยนะครับ มันจะเป็นแบบนั้น MG คล้ายๆว่าเครื่องเครื่องใหญ่ก็จริง แต่เกียร์ของเขาเนี่ยจะเป็นคล้ายๆอื้อมันจะเหมือนจะไม่ไป แต่มันไป แต่เราจะสงสารรถประเด็นมันอะเราพูดถึงเรื่องเขาค้อนะครับ แต่เขาอื่นที่วิ่งภูไฟฟ้าอะไรไม่มีปัญหา ไม่เคยมีปัญหาอะไร คนเมืองหนาวไปมาทุกที่แล้วเขาเขาชันๆไปได้หมดออโต้คันนี้วิ่งได้หมด เพราะมันมีหมวดของเรา มันมีหมวดของเขาอยู่เดี๋ยวผมพาไปดู แล้ว MG คันนี้มันมีพิเศษนะครับ ในหน้าฝน ออปชั่นของเขาตัวนี้บอกไว้น่าเล่นมาก ผมลองมากับตัวแล้วนะครับอ่าเพราะว่าผมเทียบในการผมใช้รถที่ว่าเป็นรถเก๋งธรรมดาบ้านเรา เอาเอาเราไม่พูดถึงชื่อรุ่นเขาดีกว่า แต่เป็นรถเก๋งนี่แหละธรรมดาบ้านเราบอกเลยยังไงก็วิ่งไม่สู้ MG ไปผมพาไปดูว่าอะไรไปครับก็เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูข้างในเลย เพราะผมซื้อรถมานี่ก็จะได้ประมาณเกือบจะเข้าสองเดือนแล้วนะครับ ก็ใช้มา คือถึงวันนี้แล้วรู้แล้วว่าข้อดีข้อเสียของเขามีอะไรบ้าง คือรู้แล้ว แต่ว่าผมจะพูดให้ฟังรีวิววันนี้คือเอาให้จบไปเลยนะครับ รีวิวให้จบไปเลย เอาข้างในก่อนออกมาเดี๋ยวผมจะมาเปิดให้ดูตั้งแต่ผมใช้มาผมไม่ได้ล้างเลยนะครับ ล้างรอบเดียว แล้วก็จะเปิดจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างคนเมืองหนาวจะเม้นเลยนะครับ ว่ามีข้อดีข้อเสียไหมอย่างที่เขาว่าไหมนะครับนะจบก็คือจบกับคนเมืองหนาวแน่นอนคนเมืองหนาวใช้นี่คือจะการันตีเลยนะครับ แล้วเอามาถึงจนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคนเมืองหนาวพาไปดูข้างในก่อนว่าของดีของเขาคืออะไรนะครับ ของดีของเขาคืออะไรนะครับ ของดีของเขาเสียบกุญแจก่อนนะครับ อ่าแล้วเปิดสวิตช์เลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดู ข้อดีของเขานะครับของ MG นะครับเขาเป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับอ่าเบรก เอ บี เอส เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมดูเบรกดิ้นเบรกหน้าเขาก่อน อ่ะครับต่อเลย นะครับเดี๋ยวผมปิดให้ดูใหม่นะครับเดี๋ยวเปิดใหม่เนาะ จะมีเสียงเตือนด้วย ตัวนี้รุ่นที่ผมใช้นะครับคนเมืองหนาวเป็นตัวท็อปเลย เอ็ม จี สาม ด้วยนะครับ วันนี้จะพูดให้ฟังให้บทเปลือกไปเลยจะได้หายข้องใจ แล้วใครที่จะซื้อรถรุ่นนี้เตรียมตัวได้เลย จะล้วงกระเป๋าไม่ล้วงกระเป๋าคนเมืองหนาวฟันธงแน่นอนนะครับเปิดปึ๊บ อ่ะ นะครับ รถรุ่นนี้ก็เป็นระบบรถไฟฟ้านะครับเป็นตัวท็อปเลยใน เอ็ม จี สาม ตัวนี้ที่ผมขับตัวท็อปนะครับผม แต่ตัวท็อปไม่ใช่ไม่ใช่เป็นตัวเปิดสลูปได้นะครับเนี่ยสลูปข้างบนนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวนี้เนี่ยมีอีกตัวหนึ่ง ที่เปิดสลูปข้างบนได้นะครับแล้วทีนี้อ่า จะพูดให้ฟังนะครับเอาตั้งใจฟังเลยนะครับคนเมืองหนาวจะพูดให้ฟัง รถรุ่นนี้ปิดประตูเลยดีกว่าเราสตาร์ทเลย นะครับใครที่จะซื้อเตรียมล้วงกระเป๋าได้เลย เอ็ม จี สาม ผ่านไม่ผ่านคนเมืองหนาวจะการันตีเลยนะครับ เมื่อกี้ในช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาเอาเย็นๆก่อนมันร้อน คนเมืองหนาวจะพูดให้ฟังนะครับ ช่วงหน้าฝนที่ผ่านมาคนเมืองหนาวได้ขับรถไปที่ ไอ้ภูพาน ภูพานของหนองบัวลำพูนะครับที่จะข้ามไปหนองบัวลำพู นะครับผม เขานี้ก็ถือว่าชันเหมือนกันแล้วก็ถือว่าโค้งเหมือนกัน นะครับสำหรับบ้านเราแล้ววิ่งวิ่งในเขตบ้านเราจริงๆทุกเขตนี้มีเขานี้ถือว่าชันเหมือนกัน อ่าแล้วก็ ภูภูลอยฟ้าภูลอยฟ้าก็มาก็ไปมาแล้วไม่มีปัญหาจนถึงหล่มก็ไม่มีปัญหา นะครับเขาชันเขาอะไรไม่มีปัญหา เพราะว่าช่วงช่วงหล่มนี่จากภูลอยฟ้าไปถึงเข้าเขตเพชรบูรณ์ ที่จะถึงแยกน้ำหนาวออกซ้ายออกขวาไอ้ หล่มเก่านะครับ หล่มเก่ากกกระทอนเนาะ อ่ากกกระทอนเลยนะ ก็คือไม่มีปัญหานะครับเขาชันเขาลาดไม่มีปัญหาคนเมืองหนาวลองแล้วอ่าโอเคผ่านหมดเลย นะครับเขาค้อเขาค้อเขาค้อที่ว่าโอเคตัดไปครับลองหมดแล้วนะครับ เหลือแค่เขาค้อที่คนเมืองหนาวไม่ได้ไปเพราะว่าเขาค้อเนี่ยผมคนเมืองหนาวดูแล้วว่า ถ้าไปตอนที่ว่าไม่ใช่เทศกาลขึ้นได้ ในในความคิดของหนาวว่าขึ้นได้อยู่ แต่ถ้าเราไปจอดไปจอดเวลาเทศกาลรถติดนะนั่นแหละจะมีปัญหานะครับมีปัญหาแน่นอนเพราะมันจะจอดไม่ได้ จะไปจอดรถติดหมายความว่า เราจะเลือกจอดไม่ได้ไปเลือกจอดตรงที่ที่มันสมควรจอดไม่ได้ สมมติมันติดอยู่ชันมันก็จะไปจอดชันแล้วเราจะออกตัวลำบากแค่นั้นเอง นะพูดพูดถึงพูดถึงเรื่องของเขา ถ้าเราวิ่งไปเลยแล้วไปไปหาเลือกที่จอดอ่ะมันก็มีที่ราบให้เราจอดอยู่แล้วมันน่าจะผ่านอยู่ไม่เป็นไร ถ้าวิ่งไม่จอดอ่ะวิ่งกระชากไปเลยนะไม่มีปัญหานะครับรถตัวนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับเพราะว่าคนหาลองแล้ว แล้วผมไปถามเพื่อนอีกคนนึงคือเคยใช้เขาบอกไปก็ผ่านเหมือนกันแต่ว่าเทศกาลน่าจะมีปัญหาอย่างคนเมืองหนาวว่าเพราะว่ามันจะไปติดรถติดไม่รู้มันจะติดจุดไหนของส่วนเขา ค้อที่ว่ามันชันนะครับโอเคผ่านไปแล้วเรื่องเขาค้อ แล้ว คนเมืองหนาวจะมาพูดเรื่องหมวดนะครับ นี่ MG ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ นี่ เอาตรงนี้เลยนี่ทุกคนมองเห็น ตัวนี้ อ่าเวลาฝนวิ่งตกจัดๆเลยนะครับ น้ำนองเลยครับ น้ำไหลประมาณเกือบก็คือท่วมเป็นคืบเป็นนี่เลย คนเมืองหนาววิ่งลุยไม่ลื่นไม่ ไม่ตะกายนะครับ ไม่ร่อนด้วยรถรุ่นนี้ วิ่งแรงด้วยไม่มีปัญหานะ ฝนแรงด้วย ก็คือถือว่า มันช่วยจับถนนได้อย่างดีนี่ครับนี่ ถ้ากดตัวนี้มันจะเป็นแสงไฟเลย อ่า เราจะดูหน้าปัดนะครับนี่ ถ้าคนมากดนะครับปุ๊บนี่จะขึ้นเลย มันจะเป็นระบบไอ option เหมือนกับรถ four wheel นะครับอ่าตัวนี้มันจะช่วยเป็น off off คือว่าระบบกันน้ำลื่นเนี่ยจะขึ้นสัญลักษณ์ off off แล้วก็มีรูปน้ำลื่นด้วยครับนี่ครับนี่ แล้วนะครับ รถรุ่นนี้ MG เบรกหน้าทั้งสองฝั่งเป็นดิสเบรกหมดเลยนะครับ ดิสเบรกเบรกทั้งสองฝั่งเลยข้างหน้า แต่ข้างหลังเป็นเบรกน้ำ เบรกน้ำก็จริงแต่มันจะเป็นระบบเหมือนคล้ายๆระบบไอ เอ บี เอส รถรุ่นนี้พอกดตัวนี้ปุ๊บมันจะเป็นเหมือน เอ บี เอส ไปเลยนะครับ ส่วนข้างหลังเวลาใครเดินผ่าน มันก็จะร้องตีดตีดตีดเหมือนกันถ้าเราเข้าเข้าเกียร์ไว้ ถ้าเราถอยไปไอ้ใกล้สิ่งกีดกั้นอะไรมันจะร้องตีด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 เลยนะครับ โอ้โหผ่านแล้วทีนี้ต่อมานะครับ ต่อมา อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเขาเดินข้างหลังให้ดู อ่ะ อ่ะน้องเดี๋ยวเดินเดินไปข้างหลังรถให้ให้มันร้องให้ดูหน่อยเดี๋ยวให้เข้าเกียร์ถอย เดินไปหลังรถอ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะเข้าผมจะเข้าเกียร์ถอยไปนะครับ ถ้ามีคนเดินไป เดินมา นี่ครับ มันจะร้องแบบนี้เลยนี่ มันจะร้องแบบนี้ก็คือมีคนอยู่ข้างล่าง หรือมีอะไรกีดขวางของเรา มันจะร้องคล้ายๆรถตัวท็อปรุ่นทั่วๆไปนะครับ อ่า โอเค ตัวนี้จบไปแล้ว คนของเราเข้าเกียร์แล้ว อ่า แล้วตัวนี้ที่ว่าเข้าใจแล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวกันลื่น เวลาน้ำฝนตกเรากดไปเลย นี่ครับ เวลาเราจะปิดเราก็ปิด ปิดออกมาเลย ปุ๊บ ปิดออกเลย นะครับ มันก็ออกไปนะครับ แล้ว MG นะครับ เกียร์ของเขาอ่า พูดถึงเรื่องแต่ความดีอย่างเดียวนะครับผม เกียร์ของเขาสามารถเลือกฟังก์ชันได้นะครับ ฟังก์ชันก็คือนี่ที่มันเป็น A กับ M นะครับ M คือธรรมดานะครับ A นี่คือพิเศษ อ่า A กับ M ยังไงนะครับ อ่า ผมใช้ดูหน้าปัดเด้อทุกคน ทุกคนเห็น A ไหมครับ เห็น A ไหมครับนี่ A เวลา option เวลาเราจะวิ่งธรรมดา ตอนแรกผมซื้อมากินน้ำมันมากคือซึ่งผมไม่รู้ว่า A มีปัญหา กับ B มันไอ M นะครับ B โทษที A กับ M แต่ M นี่จะไม่ขึ้นคือ M คือเป็นฟรีสไตล์ของเขาไปเลย ตอนนี้มันขึ้นหมวด A นะครับ A เวลาผมจะผลักให้ A ออกนะครับ สมมติผมเข้าหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับนี่ ผมจะเข้าแบบนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ก็คือ วิ่งไปธรรมดา แล้วปล่อยให้มัน run ไปเองหนึ่ง สอง สาม สี่ ซึ่งเราใช้วิธีนี้รถจะกินน้ำมันนะครับรถจะกินน้ำมันมาก ก็คือมันจะใช้ความดันจากเครื่องแรงกำลังเครื่องมาดัน ให้พลิกเป็น ไอ้ high speed ปลดล็อก speed เพิ่มเกียร์ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเข้าใจนะครับ เครื่องมันจะจะใช้แรงดันเครื่องกด ตัว speed ให้เปลี่ยนเกียร์ไป อ่ามันถึงจะเปลี่ยนได้ แต่ทีนี้มันซึ่งมันกินน้ำมันคนเมืองหนาวทดสอบแล้ว เราใช้วิธีนี้ก็คือ A หมวด A เนี่ยมันจะเหมือนรถติด slow นะครับ เป็น low ของเหมือนรถบรรทุกอ่ะ เหมือนเกียร์เต่า ผมคนเมืองหนาวซื้อมาแล้ววิ่งวิ่งไปแล้วกินน้ำมันมากนะครับ เพราะคนเมืองหนาวไม่ปลดออก วิธีปลดปลดยังไงนะครับ ปลดแบบนี้นะครับ เอามือเนี่ยของเราเนี่ย ผลักไปที่เกียร์ผลักค้างไว้อย่างนี้นะครับค้างไว้ ปุ๊บอ่า มันจะหายไปเลยอ่ามาดูนะครับในหน้าปัดนะครับ อ่า เมื่อกี้สมมุติว่าผมเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่สมมุติว่ามันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผมจะผลักค้างไว้แบบเมื่อกี้นะนี่ดูนะครับ ผลักค้างซ้ายไว้ปุ๊บมันจะหายไปเลยคือโหมดธรรมดานะครับ เหมือนกับรถไม่มี low เป็น speed ธรรมดา เป็น high ธรรมดาวิ่งแบบกระชากจุดฉีดไปเลย แต่เราต้องบังคับคันเกียร์โดยเหมือนกับแบบ รถ ไอถ้าเราคิดว่าเป็นรถพวกสปอร์ต ทันสมัยหน่อยก็คือนี่เลยครับคนเมืองหนาวจะพูดให้ฟัง ฟังก์ชันของเขาสามารถเลือกเกียร์นะครับผลักเกียร์แบบนี้นี่ครับผลักเกียร์ ก็คือสมมติว่าคนเมืองหนาววิ่งไปเอาเดี๋ยวคนเมืองหนาวจะขับให้ดู นะครับ จะขับให้ดู ขับให้ดูเลย เดี๋ยวขับรถแป๊บนึงล่องรถแป๊บนึง อ่ะเพื่อเป็นการ ไม่เสียเวลาเดี๋ยวคนเมืองหนาวจะขับให้ดูเลย อันนี้เราจะใช้โหมด A ขับนะครับนี่ แบบนี้นะครับ ไป ก็นี่แบบนี้ครับ ก็คือเราจะวิ่งไปธรรมดาแบบนี้ นะครับ วิ่งไปธรรมดาแบบนี้ แล้วฟังก์ชันของเขา ก็คือเราจะเปลี่ยนเกียร์รถนี่ครับนี่ ฟังเสียงมันจะอื้ออื้ออื้อหน่อยครับ มันจะเปลี่ยนเองนะครับ มันจะเปลี่ยนเอง นี่ อันนี้มันก็ระบบล็อกเขาก็ล็อกเอง ทีนี้เราจะผลักเกียร์นะครับ ถ้าเราปล่อยให้มันอื้อเองเนี่ยนี่ครับแบบนี้ อ่าเอาดีเดี๋ยวออกทางใหญ่ดีกว่าเดี๋ยวคนมานะครับไปดูทางใหญ่เนาะ อ่า แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราออกไปทางใหญ่เลย ถนนใหญ่เลยครับจะได้รู้กันเลยอ่ะเราก็ดูไปด้วยกันเลยครับตอนนี้มันถึงเกียร์สอง สอง เอ มันจะเปลี่ยนเองอัตโนมัตินะครับแต่มันจะใช้เป็นกำลังดันเครื่องให้มันอื้ออื้อมันจะเปลี่ยนไปเองนะครับ อ่าดูเอา แบบนี้นี่ อย่างนี้นะครับเอาเราขี่ๆตรงนี้เลยนี่ นี่ครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นเมื่อเราเร่งให้มันเป็นสามนี่ครับมันจะอื้อแล้วมันจะเปลี่ยนเองนะครับแล้วกว่ามันจะไปได้นะครับกว่ามันจะเปลี่ยนเองได้ เราก็ใช้วิธีนี้คนเมืองหนาวจะผลักออกนะครับ นี่ จะผลัก A ออกปุ๊บนี่ผลักหายไปละ A นะครับ แล้วคนเมืองหนาวใช้วิธีประหยัดแบบนี้นี่ครับ ดูนะครับ อ่า นี่จะเปลี่ยนเกียร์แบบนี้เราดันแบบนี้เหมือนออโต้รถเหมือนซุปเปอร์คาร์ครับซุปเปอร์คาร์แบบนี้เลย สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้แบบนี้เลย อ่าเดี๋ยวไปดูหน้าปัดของหนาวนะเดี๋ยวผมจะขับออกไปทางถนนใหญ่ให้ดู ว่ามันจะเปลี่ยนยังไงนะครับ ตอนนี้มันจะลงมันจะลง ถ้าเราไม่ปรับเป็น A มันจะลงยากเราจะเอามือตบช่วยลงช้านะครับเนี่ยมันจะลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ อ่ะ อันนี้คนเมืองหนาวเอาเป็นหมวดหมวดหมวดธรรมดานะครับหมวดแบบว่าไม่มี A นะครับถ้าใครจะซื้อซื้อไปใช้นะจะได้เข้าใจนะตัวนี้ครับคนเมืองหนาวทดสอบแล้วอ่ะ เอาหมวดธรรมดานะครับคนเมืองหนาวจะผลักเอง นี่คนเมืองหนาวจะไม่ให้มันกั้นนะครับคนเมืองหนาวจะผลักเปลี่ยนเกียร์ แบบว่าเราเอาความ ความสัมผัสของเราว่าเราไม่ให้เกียร์รถอ่ะมันไปฝืนมากจนกินน้ำมันเนี่ยเราก็ผลักไปนะครับคนเมืองหนาวผลักเองนะครับเนี่ย นี่ครับเนี่ยผลักห้าเลยก็ได้เนี่ยนี่เห็นไหม ว้าวครับนี่คือพิเศษแต่ถ้าเราผลัก A ไว้นะครับนี่รถมันจะกั้นครับ นี่มันจะนี่ครับมันจะกั้นเองมันจะวิ่งไปมันจะเอื้อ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 หน่อยนะครับนะ ทีนี้เราผลักออกดีกว่านี่ ขนาดรถวิ่งไวๆมันยังลงมาสี่นะครับเพราะมันกั้นเองอ่ามันจะผลักไปห้านะครับนี่ โอเคเข้าใจนะครับผมก็คือ ตัวนี้ก็คือ เราสามารถปรับฟังก์ชันได้แบบเองตัวเอง โดยใช้การผลักเกียร์รถเหมือนซูเปอร์คาร์อ่าแล้วคนมาจะผลักดูใหม่นะครับ เดี๋ยวผ่อนกันเด้อ อ่าเดี๋ยวจะผลักให้ดูนะครับจะฟังเสียงนะครับ อ่า นี่ครับเราจะเอาหมวดธรรมดานะครับตอนนี้ก็เป็นหมวดธรรมดาอยู่ไม่มี A คือทุกคนถ้าวิ่งถนนธรรมดาเนี่ยไม่ต้องใส่ A มันจะประหยัดน้ำมันแล้ววิธีช่วยประหยัดน้ำมันมากขึ้นอีกนี่ครับผมจะทำงี้ ฟังเสียงแล้วนะครับ แบบนี้เลย อ่าเหมือนซุปเปอร์คาร์ครับเราผลักเกียร์แบบนี้เลย สุดยอดนะครับว่ารถยุโรปก็ถือว่าทำมาดีมากนี่ครับด้านนี้เห็นไหม ว้าวนี่ครับเป็น ก็สี่แล้วห้าครับผลักนี้นี่เป็นห้าเลยเราสามารถตั้งเองได้นะครับโอเค โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวเราขับกลับเลย นี่ครับมันจะร้องแบบนี้ ครับแล้วก็นี่ มันจะใช้งานง่ายมากนะครับอันนี้ถ้าเราปล่อยให้มันเอง นี่ครับมันจะกั้นรถมันจะกั้นครับมันไม่เปลี่ยนให้นะ นะครับ ก็คือมันจะไม่เปลี่ยนเลย ถ้าเราถ้าเราไม่ผลักถ้าเราปรับเป็นหมวด A ออกนะครับเดี๋ยวเราผลักปุ๊บมันจะไปนี่ แบบนี้นะครับสมมุติว่าถ้าคุณเอา A ออก มันจะไม่เปลี่ยนเองอัตโนมัติเราจะเปลี่ยนแบบเราต้องใช้ คล้ายๆว่ามี manual กับ auto นะครับเราจะใช้ manual ก็คือมือเราผลักเอง นะครับเราจะเปลี่ยนจาก auto มาเป็น manual ก็ใช้มือผลัก เป็นเหมือนเรา ตั้งใจขับเหมือนซุปเปอร์คาร์นะครับนี่เกียร์จะเป็นแบบนี้ เนี่ยเราจะผลักแล้วเราจะปรับความแรงได้แบบเต็มใจเราเลย นะครับว้าว ก็ประมาณนี้นะครับผมก็คือ คนเมืองหนาวจะไปพูดเรื่อง ข้างในให้ฟังอีกรอบหนึ่งว่ามีอะไรบ้างอีก นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถึง ตรงที่จอดก่อนผมรีวิวต่ออีกนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ทวนกันนะครับ สุดท้ายก็คือ รถรุ่นนี้จะมี ออโต้กับ manual นะครับ manual ก็คือเราสามารถเอามือผลักเองนะครับผลักเอง บังคับเองโดยที่ไม่ใช่เป็นออโต้ ก็คือเราสามารถเลือกที่ว่าเราจะไม่ให้รถเราไป ไปใช้กำลังเครื่องแบบกั้นเกิน เราสามารถเปลี่ยนเอง แล้วมันก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับออโต้นะครับโอเคนะครับ เราจะพูดเรื่องตรงนี้ให้จบไปเลย
นะครับผมก็นี่
แล้วก็รถรุ่นนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งสามารถปรับเป็น ออโต้กับ manual ได้อ่าครับออโต้ก็คือเราจะสามารถ ปรับไปแบบนี้แล้วก็ผลักเป็นโหมด A นะครับผลักให้ A ขึ้นหน้าจอ แล้วจะก็ปล่อยให้มันเปลี่ยนเกียร์ไปเองครับออโต้ทีนี้เราไม่ทันใจอยู่แล้ว เพราะว่าหนึ่ง คอมอ่ะเครื่องมันสั่งการกว่ามันจะสั่งการได้เครื่องเรามันเออมันก็กินน้ำมันอยู่นะครับ แล้วบางครั้งมันไม่มีจังหวะมันก็ตกอุบลงมาอื้ออื้ออีกนะครับ ทีนี้ผมนึกว่ารถมันเป็นไรมันไม่ได้เป็นไร คือถ้าเราวิ่งอ่ะตามถนนแบบชันๆ เราถึงจะมาปรับเป็นโหมด A แล้วก็โหมด A ก็สามารถปรับ ผลักให้มันวิ่งไปเองได้เปลี่ยนเกียร์ได้เหมือนกันนะครับอ่าแล้วมันจะกั้นหน่อยเพราะเหมือนกับว่ารถมันจะใช้ slow ทีนี้เรามาเอาตามใจเราตามใจลูกค้าหรือตามใจคนขับเราผลัก A ออกไปเลย ปึ๊กนะครับ พอปึ๊ก A ออกไปแล้ว แล้วก็เปลี่ยนแบบนี้เลยเหมือนผมคนมาเปลี่ยนนะครับปึ๊ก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 มันก็มานะครับนี่ แต่ตัวนี้มันจะขึ้นแค่สองเพราะว่ากำลังรถไม่ได้ไปมันก็เปลี่ยนให้นะครับ ว้าวคือสุดยอดเลยนะครับก็คือ คนเมืองหนาวอยากจะพูดให้ฟังว่าน่าใช้แล้วครับนี่รถรุ่นนี้น่าใช้แล้ว นะครับน่าใช้แล้วแล้วก็มี ตัว ฟังก์ชันที่ลุยน้ำได้นะครับอ่าขึ้นเวลาเราลุยน้ำปรากฏขึ้นมาอย่างนี้เลยลุยน้ำได้แบบไม่ลื่นนะครับไม่ลื่นแล้วก็เป็นดิสเบรกคู่หน้าสองตัว นะครับแล้วมันจะมีระบบเนี่ยจะขึ้น เอ บี เอส ให้เห็นอยู่ครับเราปิดแล้วเราเปิดใหม่ให้ดูถึงจะเห็น นะครับนี่ ปึ๊บนี่ครับมันจะมี อี บี เอส ด้วยนะครับ เอ บี เอส นะครับระบบ เอ บี เอส ด้วยเดี๋ยวเปิดอีกครั้งนะครับถึงจะเห็น นี่ครับมี เอ บี เอส มี Off มี O หลายตัวนะครับมีสัญลักษณ์ไฟของเขาแต่ตัวนี้คือมีระบบ เอ บี เอส แล้วก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็ปรับปรับ คอมปรับกระจกอะไรแบบนี้หมดเลยอยู่กับตัวนี้หมดเลย เหมือนรถทั่วไปนะครับแล้วทีนี้คนเมืองหนาวมาหาตัวปลดล็อกรถตอนแรกนะครับรถรุ่นนี้มันล็อกมันล็อกเองมันล็อกผมไว้ในรถผมหาที่ลงไม่ได้ นอกจากเราจะปิดสวิตช์แล้วดึงกุญแจมันถึงจะปลดล็อกกลักนะครับเนาะ นี่ครับมันอยู่ตรงนี้ ที่เปิดล็อกรถมันอยู่ตรงนี้นี่ครับเปิดอยู่ตรงนี้ผมหาตั้งนานนะครับ แล้วตัวนี้ก็หมุนแอร์อยู่อย่างนี้นะครับแบบนี้เลย แจ๋วเหมือนกัน ปรับแอร์ขึ้นแอร์ลงแบบนี้หมุนเอาแบบนี้โอ้ดีดีมากเลยแจ๋วมากเลย นะครับโอ้สุดยอด อ่า ก็คือ เดี๋ยวผมพาออกไปดูข้างนอกว่ารถมันพับอะไรได้อีกไหมนะครับ ครับเดี๋ยวผมพามาดูข้างนอกนะครับว่ามัน มันเป็นยังไงอ่ะผมจะให้ดูอย่างนี้ นะครับ นี่เลย ก็คือ ข้างหลังรถผมจะจะไปคล้ายว่าแอบนิดนึงนะครับ ผมซื้อมาใช้งานใช้งานโดยเฉพาะเลยจะแอบนิดนึง นี่ครับ ตัว ตัวผ้าโอ้ไม่ใช่ครับตัวของอยู่ข้างในเนี่ยก็คือจะเป็นแบบนี้ แล้วรถตู้รุ่นนี้มันไม่มีรีโมทเปิดหลังนะครับ มันจะเปิดตรงนี้ได้ สามารถยกได้ครับ แล้วข้างล่างตรงนี้ก็จะเป็นที่ใส่ล้ออะไร แต่ของผมจะรกนิดนึงนะครับ แล้วก็เบาะสามารถพับลงได้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ทุกคน ดึงตรงนี้รถจะพับลงไปได้เลยครับ เบาะจะพับลงไปได้เลยเหมือนกันดีดีมาก นะครับ ส่วนข้างในก็เป็นแบบนี้ นะครับ ของผมจะรกหน่อยนะครับ นี่ครับ แต่ว่าผมจะขนลงหมดนะครับ เวลาผมเอารถเข้าบ้านเนาะ แต่คือผมไปทำงานมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ข้างในข้างในเครื่องล่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในเครื่องนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เปิดแป๊บนึง เปิดแป๊บนึงนะครับ ครับต่อนะครับ ข้างใน ข้างในนี่ผมไม่ได้ล้างนะครับ คนเหมือไม่ล้างเลยครับตั้งแต่ซื้อมานะครับ ไม่ได้ล้างเลย ก็ให้ดูนี่ครับ แบบนี้สภาพยังอยู่เหมือนเดิม ครับ โอเคทุกอย่างนะครับ นี่เลย แต่รถคันนี้คนเมืองหนาวซื้อมาก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกัน พอได้อยู่เหมือนกัน จะมีแค่ตัวตัวล้อนิดนึงที่ ที่จะ คอนคอนหน่อย นะครับ ก็ถือว่าโอ้ ถือว่าหลายๆอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่างผ่านหมดนะครับ คือคนเมืองหนาวขับแล้วถือว่าโอเคหมด กงกองแล้วก็วิ่งดีด้วย แล้วรถรุ่นนี้เครื่องเกือบพันสี่เลยนะครับ ไม่ใช่เล็กนะครับ นี่แหละที่มันกินน้ำมัน เกือบพันสี่แล้วต้องใช้เป็นเกียร์ ไอ ไม่ปรับไม่ให้เป็นออโต้เวลาวิ่งผมจะชอบปรับให้เป็น manual ตลอด เพราะว่ามันจะลดในการกั้นกินน้ำมันของเขา นะครับเดี๋ยวผมปิดประตูนิดนึงปิดหน้าโปรงนิดนึงครับ โอเคนะครับผมอ่ะเป็นยังไงครับผมทุกคนถือว่าสะใจไหมคนเมืองหนาวรีวิวให้ฟัง ทีนี้คนเมืองหนาวจะมาสรุปเลยออปชั่นดีๆของเขาทั้งหมดเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า เอ็ม จี ตัวนี้ ผมไม่ได้โมเมอะไรแล้วไม่ได้มีใครให้เงินผม น่าเล่นครับน่าเล่นมากนะครับ มาสรุปกันจริงๆน่าเล่นมาก นะครับ ไปจะเสียตรงเดียวที่ผมพูดให้ฟังว่าขึ้น ถ้าขึ้นไปเจอเจอเขาชันๆหรือว่าเทคนิคเราน้อยมันจะชอบมีปัญหา ถ้าเรามีวิธีแก้ไขมันก็ได้เหมือนเดิม ถ้าเราขึ้นเขาชัน เราก็อย่าไปติดกับเขาตรงที่มันชันสุด มันมีเขาเดียวก็คือไม่มีใครวิ่งไปหรอกครับ เขาค้อเพชรบูรณ์ก็พูดถึงฟัง ให้คนเมืองหนาวพูดให้ฟังเฉยๆแต่เขาบ้านเราทุกที่ไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเราไปจอดกระชากตรงกลางเขามันจะลำบากหน่อย เพราะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ กลัวเกียร์จะร้อน เพราะว่าอย่างเรายกตัวอย่างเขาค้อมันจะยาว ยาวก็คือมันจะยาวหมายความว่าเราจะไปกระชากอยู่นั่นนะถ้ารถติดอ่ะ ช่วงเทศกาลนะเราไม่น่าไป แต่ถ้าไม่นอกเทศกาลเราไปเลยนะครับ แล้วผมจะพูดให้ฟังว่า เอ็ม จี รุ่นนี้สรุปแล้วน่าเล่นมากเครื่องเกือบพันสี่นะครับ แล้วก็ประหยัดอยู่เหมือนกัน เพราะว่าประหยัดในความของเขาที่เป็นสี่สูบ เพราะว่ามันเครื่องถึงพันสี่ประหยัดเราต้องใช้เป็น manual ช่วยนะครับ อย่างที่ผมนะปรับให้ดูออโต้นี่ห้ามใช้ ห้ามใช้เยอะ ก็เราเราช่วยผลักเองนะครับ ถ้าเกิดเราเราจะคล้าย ๆ ว่าเราจะลำบากมือคุยโทรศัพท์เราก็ปรับให้มันเป็นออโต้ไป มันก็จะกั้นกว่ามันจะเปลี่ยนให้ได้นะครับ มันจะระบบของเขาเนี่ยเหมือนซุปเปอร์คาร์เลยครับ เหมือนซุปเปอร์คาร์อะไรผลัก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 ไปเลย เราสามารถแบบไม่ให้มันกั้นมากก็ผลักผลักผลักไปเลย พอมันอื้อผลักอื้อผลักอื้อผลักเลยนะครับ ผม โอเค คือเราพูดถึงข้อดีของเขาแล้วนะครับก็ถือว่าน่าเล่นนะครับ
ว้าวครับ
ก็ประมาณนี้ครับผมนะครับ ใครใครที่ว่าอยากจะซื้อ เอ็ม จี ไอ้คนเมืองหนาวมันใช้อยู่ เอ็ม จี สาม มันสุดยอดไหมผ่านไหม คนเมืองหนาวบอกเลย option ของเขาก็คือดิสเบรกคู่หน้าแบบนี้นะครับ แล้วข้างหลังจะเป็นเบรกน้ำมัน แต่ว่ามันจะใช้ระบบคล้ายๆกับพวก เอ บี เอส เลย สามารถวิ่งในน้ำน้ำหลายๆนี่มันมีหมวดของมันกดปุ๊บ ก็โอ้ผ่านนะครับ หายห่วงหายกังวลกันเลยนะครับเนี่ยแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปเหมือนกัน
สุดท้ายอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง
นะครับถือว่าผ่านทุกอย่าง เอ็ม จีสามแล้วจะมีปัดน้ำฝนข้างหลัง
ให้ช่องคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ด้วย ครับ
นะครับ ปัดน้ำฝนข้างหลัง